สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะมาบอกราคาท่อหน้า2ที่พี่โตเพิ่งไปซื้อมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นท่อเมนน้ำหยดนะครับผมท่อที่พี่โตซื้อมาก็จะมีทั้งหมด4ยี่ห้อ4ราคานะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากราคาถูกกันก่อนเลยนะฮะราคาถูกก็คืออันนี้นะครับผมอันนี้ไม่มียี่ห้อนะครับผม เป็นท่อราคาถูกที่ไม่มียี่ห้อนะฮะท่อนนี้พี่โตซื้อมาแค่ท่อนเดียวนะครับผมก็คือเอามาลองใช้ดูก่อนนะฮะเพราะว่าราคามันถูกเดี๋ยวมาลองใช้ดูว่าราคาถูกเนี่ย จะอยู่ได้กี่ปีนะครับผมถ้าเราตากแดดตากฝนเนี่ยจะอยู่ได้กี่ปีนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมราคา70 บาทนะครับผมสำหรับตาเพชรนะฮะ นี่ครับผมตาเพชร สันตัวหนังสือเขาทำจางมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ตาเพชร70 บาทนะครับ แล้วก็มียี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันก็คือวอเตอร์ไพนะครับผม วอเตอร์ไพ2 นิ้วนะครับขนาดPVC 5 PVC 5เนี่ยก็คือความหนานะฮะความหนา นี่ครับผมความหนาก็จะประมาณนี้นะครับ PVC 5ส่วนถ้าเป็น PVC 8.5 ก็จะหนาขึ้นมานิดนึงนะครับผม อันนี้คือ 8.5 นะฮะก็จะสังเกตว่าหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นวอเตอร์ไพ ราคาต่อท่อน75 บาทนะครับผม75 บาทแต่ถ้าเป็นยี่ห้อนี้มันก็จะหนาขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าขนาดเนี่ยมันเป็นขนาด 8.5 นะฮะ 8.5 มันจะหนากว่า 5.5 นะครับผมแต่ราคามันก็สูงขึ้นนะครับผมราคาเนี่ยมันก็110 บาทแต่ว่าก็หนาน่าใช้นะครับผมถ้าใครมีทุนเยอะๆเนี่ย ก็ใช้ แบบ ความหนา 8.5 ดีกว่านะฮะหนาดีนะครับผม ก็สำหรับใครที่กำลัง วาง สายน้ำหยดนะครับผมแล้วต้องการใช้ท่อเมนเนี่ย ก็สามารถเอาราคานี้ไปอ้างอิงเพื่อจะคำนวณต้นทุนในการ วางท่อเมนได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ